สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AriBootRoom นะฮะเราจะยกสวรรค์ของโลกฟุตบอลไว้หน้าจอของคุณครับ วันนี้นะเช่นเคยนะเจอผมนะต้องมีตัวใหม่ๆ อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับโลกฟุตบอลนะฮะและตอนนี้ผมอยู่กับที่แบรนด์พูม่านั่นเองนะฮะเจ้าเสือของเรานะฮะผมอยากจะบอกไว้เลยว่าเจ้าตัว evoSPEED และ evoTOUCH ที่อยู่ในมือผมจะไม่มีแล้วครับ แต่จะเป็น นี่เลยครับ ล่าสุดนะฮะในท้องตลาด Puma One สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะว่าความสวยงามเป็นยังไงนะครับเทคโนโลยีของมันมีอะไรบ้างไปดูแบบใกล้ๆกันก่อนครับ เป็นยังไงฮะความสวยงามของเจ้าตัวนี้นะฮะผมบอกเลยนะฮะ มันเป็นการผสมผสานระหว่างอย่างที่บอกนะฮะเราจะไม่มี evoSPEED และ evoTOUCH แล้วนะฮะมันเป็นการผสมผสานของทั้งสองรุ่นนั่นคือ evoSPEed และ evoTOUCH อยู่บนตัวนี้นะฮะนั่นคือ Puma One นั่นเองนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะอย่างแรกที่ผมสัมผัสได้และมองเห็นนะฮะนี่ก็คือวันเจ้าตัวเจ้าวันเนี่ยนะฮะทาง Puma นะฮะเขานำหนังทำต้นแบบมาจากหนังจิงโจ้ของเจ้า Puma Touch นะฮะและนี่ต้นแบบของชุดพื้นมาจาก evoSPEed นะฮะเราจะมาชั่งน้ำหนักกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ น้ำหนักของเจ้าตัวนี้นะฮะอยู่ที่ สองร้อยหก กรัมนะฮะนั่นก็คืออยู่ระหว่างกลางนะฮะของเจ้าตัว evoSPEed ซึ่งมีน้ำหนักตอนนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก กรัมนะฮะและเจ้าตัว evoTOUCH ซึ่งมีน้ำหนักสูงมากนะฮะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ กรัมนะฮะบอกได้เลยว่าตัวนี้อยู่ระหว่างกลางนี่คือ สองร้อยหก กรัมนะฮะสาเหตุนะฮะที่เขาสร้างตัวนี้ออกมานะฮะแทนตัว สอง ตัวนั้นนะฮะเขาอยากให้กองหน้าแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆนะฮะได้ใช้ความเร็ว speed ได้มากขึ้นแต่มีการสัมผัสบอลและยิงบอลที่ดีขึ้นนะฮะเจ้า Puma One นะฮะก็จะเป็นตัวที่เป็นหุ้มข้อนั่นเองนะถ้าภาษาคนไทยนะครับก็เป็นหุ้มข้อแบบว่าทางพูม่าเขาบอกว่าจะไม่บีบแล้วก็จะไม่ทำให้นักเตะเนี่ยฮะ อึดอัดนะฮะตัวนี้จะใส่สบายนะครับสำหรับเจ้าคอล่าตัวนี้นะฮะชุดพื้นข้างบนนะ upper จะเป็นตัวหนังจิงโจ้นะฮะโดยเฉพาะเลยนะของทางพูม่าแล้วก็จะมีตาข่ายตรงนี้นะฮะนี่เลยความพิเศษของมันนะฮะเพื่อในการที่จะแปบอลได้ดีนะแล้วก็สัมผัสบอลข้างเท้าข้างข้างในได้ดีนะครับแล้วก็สัมผัสบอลเพราะว่าเป็นหนังโจ้นะจับบอลได้ดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญนะฮะนั่นคืออยู่ที่ชุดพื้นของเรานั่นเองนะฮะชุดพื้นของเจ้าตัวนี้นะฮะมีอยู่ที่ สิบสอง ปุ่มนะฮะซึ่งข้างหลังนะฮะจะเป็นปุ่มใบมีดนะฮะตรงนี้จะเป็นปุ่มกลมนะครับและความพิเศษของมันนี่เลยจะมีสองปุ่ม ใบมีดอยู่ด้านนี้นะฮะเพื่อในการหมุนตัวนั่นเองนะฮะกับตัวที่ดีนะฮะและชุดพื้นที่เบาขึ้นนะฮะพูม่าได้ออกแบบเทคโนโลยีตรงนี้ไว้ในตัว Puma One แล้วล่ะครับเรามาดูถึงด้านรูปแบบดีไซน์ของเจ้าตัวนี้นะฮะนำมาด้วยสีขาวนะฮะดำนะฮะแล้วก็ส้มสะท้อนแสงนะฮะนี่เลยนะฮะสำหรับเจ้าตัว Puma One สีแรกที่ออกมานะครับ ก็สวยงามนะฮะกึ่งคลาสสิกนะฮะนะฮะสำหรับหลายท่านนะอาจจะเห็นแล้วนะฮะสำหรับรายการฟุตบอลรายการนะฮะชิงแชมป์ฟุตบอลยุโรปนะฮะโดยมีเฮกตอร์เบเยรินนะฮะ สวมใส่เจ้าตัวนี้นะในทีมชาติสเปนนั่นเองนะฮะและพรีเซนเตอร์หลักของเขานะก็ยังมีอองตวนกรีซมันน์นะฮะเป็นพรีเซนเตอร์เจ้าตัวนี้นะฮะบอกได้เลยว่าน่าสนใจแล้วก็น่าจับจองเอาไปใส่นะฮะก็ยังไงอยากให้มาทดลองนะฮะสำหรับลูกค้าที่อยากจะมาลองนะฮะเจ้าตัว Puma One สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นี้นะฮะสามารถลองได้แล้วนะฮะที่ร้านอาริทุกสาขานะฮะและสามารถสั่งได้นะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท arifootballstore dot com นั่นเองนะฮะราคาอยากจะรู้กันแล้วว่าเจ้าตัวนี้มันแพงไหมนะฮะสำหรับเทคโนโลยีใหม่น้ำหนักเบาขนาดนี้นะฮะไม่แพงนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะและของเด็กนะฮะเราก็ยังมีนะฮะทางพูม่าก็ เล็งเห็นถึงความสำคัญนะฮะของน้องๆนะครับมีเป็น Puma One นะฮะตัวของเด็กนะฮะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะหาซื้อได้แล้วที่ร้านอารีทุกสาขานะฮะยังไงนะฮะวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะเจอกันครั้งหน้า AriBootRoom ครั้งต่อไปจะเป็นรองเท้าอะไรจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับโลกฟุตบอลนะเจอกันแน่นอนครับยังไงพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ AriBootRoom เราจะยกสวรรค์ของโลกฟุตบอลไว้หน้าจอของคุณครับ